สวัสดีครับวันนี้ลุงได้พาพี่น้องเข้ามาเยี่ยมชมศูนย์โอท็อปนะครับเป็นร้านโอท็อปทั่วๆไปนี่แหละครับพี่น้องที่มีอยู่ทุกจังหวัดเนาะทุกหลายๆอำเภอแต่ว่ามื้อนี้ผมมาที่ศูนย์โอท็อปของมุกดาหารพี่น้อง ก็สิเป็นลักษณะเป็นชุด ผ้าพื้นเมืองซะมากกว่าครับพี่น้อง เพราะว่ามุกดาหารนี่ขึ้นชื่อในเรื่องของผ้าพื้นเมืองเนาะเพราะว่าเขาเจ้าชนเผ่าผู้ไทยเขาเจ้าสิมักนะครับพี่น้องมักผลิตประดิษฐ์ประดอย อ่าจากเป็นการทอมือนะครับพี่น้องจากกี่โบราณน่ะนะเป็นวิถีภูมิปัญญาของไทบ้านเฮานี่ล่ะนะครับก็มีความหลากหลาย เป็นพวกผ้าฝ้ายฝ้ายย้อมครามฝ้ายตะลุงจังซี่นะพี่น้องก็มาประยุกต์ ตัดเป็นเสื้อผ้างามๆตามที่พี่น้องเห็นอยู่ในภาพนี่ล่ะ อ่าเป็นชุดกระโปรงชุดผ้าซิ่น ก็คือประยุกต์ให้มันทันสมัยขึ้นมาแน่มันจังขายได้นะพี่น้องอันนี้ลุงนายพามาแวะเบิ่งนะครับก็งามเด้พี่น้องเพิ่นตัดเป็นชุดแล้วก็ราคาก็บ่ได้แพงเด้นะครับ ก็ถือว่าโอเคล่ะพี่น้องระดับสี่ดาวห้าดาวพุ่นล่ะเนาะ อ่าถือว่าทันสมัยมีเอกลักษณ์เป็นของท้องถิ่น ของพี่น้องมุกดาหารเป็นชาวพุทธไทยว่าซั่นไป นะครับส่วนใหญ่ก็สิมาจากอำเภอหนองสูงแหล่งผู้ไทยแดนผู้ไทยเนาะ นะครับหรือว่าสิเป็นอำเภอคำชะอีนี่ก็แดนผู้ไทยคือกัน นะครับเป็นพื้นที่ชนเผ่าที่จริงแล้วก็มีหลายชนเผ่าอยู่ เจ็ดแปด ชนเผ่าแต่ว่ามื้อนี้ผมเอา โอท็อปทางพี่น้องชนเผ่าผู้ไทยเอามานำเสนอนะครับมีแต่ชุดงามๆที่พี่น้องสังเกตมันเป็นอย่างพุ่น นะครับชุดกระโปรงสามารถไปทำงานได้นำ นะครับใส่ไปเอาบุญก็ได้นะครับจะมันงามหลายพุ่น <laughs> โอ้ยเนาะนะครับมีโอกาสมามุกดาหารก็อย่าลืมครับพี่น้อง มาศูนย์โอท็อปของมุกดาหารนี่ล่ะนะครับพี่น้องก็เรียนเชิญเด้อ